ไปนู่น ไปไกลๆเลยสาม สามก็โอ้ย เห็นเด็กน้อยก็มาอ่อนน้ำเด็กน้อยสามเนี่ย ดอกพาไปกินอึ่งแม่ไข่ยา เสร็จเลยแต้มบ่เคยกินอึ่ง ไปแต้มแต้มแต้มอึ่งอยู่นู่น เอ้าแต้มบ่เห็นอึ่งไหมสามสามไปไปไปนี่ไกลๆ อึ่งแม่ไข่ เอาไหมพี่แดงคนละตัว ว่าพี่แดงก็กินอึ่งแล้ว
อืม
นางงามกินอึ่ง
โอ้
ไข่เน้นๆพี่น้อง
ยังก็จะของแซ่บ
ไข่เน้นๆ มื้อนี้มาไล่เพื่ออึ่งโดยเฉพาะเลย
แล้วไปกินมาพักน้ำมันต์
อืมมันมีหลอกพักมาให้
ทำไมไม่ให้แม่กินด้วยอ่ะ
น่ากินเปรี้ยวเลย
อืม
แม่กินด้วย
อืม
แม่ลืมเห็นว่ามีผักอันนี้ เสาวรส
โอเคเปิดแม่
เอาตัวน้อยเอาตัวนั้นก็ได้เอาไปเธอกินตัวเล็กเอากินตัวน้อยเรากินตัวใหญ่
มันแห้งแล้วก่อนสั่ง
สวัสดีครับ มา กินข้าวกับยาย
ขี่รถมาสงสัยอื่นเขาออกจากคอกจากขังเห็นคาบอยู่ในหนทาง แบบนี้เลยแหละ อ๋อไปไปไปมุดไป
ยายไม่ค่อยสบาย กับ ติดงานอยู่แถวบ้านภาวนา ปฏิบัติธรรมเพิ่งออก หลวงพ่อเพิ่งกลับ ก็เลยเพิ่งได้มาวัด เห็นอยู่ เห็นถาม
หลายมือแล้ว
ในคลิปแม่อยู่ <laughs> พี่รักเคยกินไหมนี่พี่รักตัวอะไรนี่ เคยเห็นไหมนี่ตัวอะไรพวกเรา ใครเคยกินบ้าง มันคืออึ่ง
เขาขายโล400-500
มันอึ่งนะเนี่ยอึ่งแม่ไข่
นี่ในบ้านเจ้าละขายถูก
เขาทำดีมากเลยนะ
เพราะว่าบางอย่างราขายแพงแล้วทางอื่นเขายังขายแพงกว่า
อะไร
อืม บางคน300-400เขาซื้อไปกิน
อ๋ออีตานั้นมาเล่าอยู่ว่าเราขายโล200ขายให้ตาเต้มสัน
เกินจ้ะ
เรื่องสมคิด
เดินขายโลละ100
โดนเขาหลอกแล้ว <laughs> ไข่พี่น้องเน้นเน้นเลย
อืม
เอาบ่
ไข่วิ่งมานู่นเหรอ เอานึกว่ามันวิ่งไปถูกหน้าตกใจหมด ไข่อึ่ง พวกนี้พวกไม่ออกวัด จอบกินอยู่วัดพี่น้อง พวกนี้บ่ขาสัตว์เด้อ อย่าอะไรนะ เขาเรียกอย่าอะไร
อย่าดราม่า
อย่าดราม่า <laughs> พวกนี้จอบกินอยู่วัด ยายเห็นเขากินในคลิปมันน้ำลายแตก อยากกิน
กินครึ่งท้องก็อิ่มแล้วไข่
แต่ว่าในคลิปเขาต้มเนาะเขาต้มเขาซั่วใช่ไหม
ต้มซุปแล้ว
ต้มซั่ว
ต้มใส่ใบมะขามอ่อน
อันนี้เขาปิ้งแห้งๆปิ้งแห้งๆน่ากินนะยายว่า
ใส่ใบมะขามอ่อน ใส่ใบผักแพรว
มันไม่เป็นยาง
ใส่ข่า
เคยกินไหมทุกคน อึ่งไข่เห็นไหมไข่มันเต็มเลย
ต้มก็บ่เป็นยาง เพราะว่าเขา
ตัวเผา มันพลอยตัวนี้หยาบต้ม กระดูกมันอ่อน
ตอนแรกก็ต้มให้มันนั่นนะเขาก็ล้างเอาเมือกมันออกเลย
อยู่สถานธรรมยายนะมันร้องเสียงสนั่นเลย
เอามาต้มใหม่
แต่ยายไม่จับ อันนี้เขาทำมาแล้วยายจะกิน ให้ยายทำยายไม่ทำ เอาละหมาจะกินอึ่งเป็นไหมเนี่ย เอาอึ่งให้ไอ้แต้ม นี่ดอกกระเจียว อาหารบ้านๆเด้อทุกคน เห็นแต่ในคลิปอึ่งแม่ไข่นะ นี่ ยายร้อยได้กินแล้วกินปีละตัวก็พอไม่ต้องกินเยอะ
ไปซีแซ่บแม่ซุปหน่อไม้เพิ่น
ของใคร
ข่อยเฮ็ดคั่วหน่อไม้ไม่ใช่ซุป
เขาดินออกไม่หมดบ่ เคี้ยวดินเลยไหน หน่อไม้ญาติธรรมมา
แม่น อีกถุงหนึ่ง
เจ้าซุปบ่
ไม่ค่อยคั่ว คล้ายๆหมกแต่ว่าค่อยคั่วใส่หม้อ
กินเป็นไหมพี่รัก อึ่งกินเป็นไหมอึ่งอ่าง อันนี้มันเป็นอึ่งเผาอันนี้เขาเรียกอึ่งเผา อึ่งเผามันจะออกตัว สีเทา ถ้าอึ่งยางมันจะเป็นตัวแดงๆ นี่มันออกมาคานแถวบ้านเรานะอึ่งยาง
แต่ว่ามันแซ่บกว่าไข่กบไข่เขียดนะ มันบ่คาว ไข่กบไข่เขียดมันจะคาว ยาม
ถ้าย่างแห้งๆมันจะน่ากินนะทุกคน แต่ถ้าไปต้มมันจะเป็นยางไข่อ่ะ
ไทบ้านนั่นแหละเขาป่นอึ่งใส่แมงแคง ไทบ้านที่ข่อยไปเยี่ยมเหมือนกันเฮ็ดพอน่ะ
แม่นเขาเฮ็ดไปทั่วทีปเด้อ คนเขาเขียนตะปาด คนเขาเขียนตะปาด ข่อยจะ กระปาดกระปาดปติปาดปาด
บางจังหวัดนะเขาเอาไปทำปลาร้านะ ทำปลาร้าอึ่งแต่เราไม่กล้ากินหรอก
จ้ะ
เขาว่ากระปาดนะขนมกระปาดนะบ่ป่นกระปาดนะกระปาดนี่
เพราะมันเป็นตัวอยู่เนาะ
มันเสียตาปาด
เออ
มันก็คงดิบใช่ไหมไข่มันเยอะมากเลย
โอ้ยข่อย
อืม
บ่กินแล้วข่อยก็แข็ง
เอกลักษณ์ของอึ่งออกปีละครั้งแต่ว่าไข่เนี่ยโอ้ยพี่น้องเต็ม
ก็เลยว่าขนม
อืม
ไข่เยอะมาก
เขาบอกกระปาดกระปาดนะ
มีแต่ไข่เต็มท้องเลย
ขนมกับปากคือพ่อแม่สมัยเสีย
ตัวเดียวก็อิ่มแล้ว
บ้านที่ ตาจ้อยสวัสดิ์ก็ยายแตงแร่ไปอยู่ บ้านพ่อยายติ๋ม
อ๋อ
บ้านนั่นแหละ ที่เขาไปกิน
มันจะมัน
เขาพากันไปอยู่พุ่นอี
ปัจจุบันนี้เด้
ก็ปัจจุบันนี่แหละ
ย่าแล้วบ่จัก
ไปอยู่พุ่นเลย
เนาะ
มันไปออกไข่ในสถานธรรมยายร้อยนะ
แต่นี่ว่าไป
เป็นแพเลย
ลูกสาว
ร้องแทบแตกเอาดูไอ้นี่มันนั่งตักจะกินข้าว
อีน้ำตาลนะ
อีน้อย
หมาน้อย
อยู่พุ่น
ไม่ได้ไป
เดี๋ยวเอาข้าวให้หมาน้อยก่อน
เก่าแล้วได้
ผู้ใด
ผัวอีน้อย
อยากกินแต่กลับใช่ไหมเอาข้าวมาเลย
มีที่แล้วมีอัน
อืม
คนเก่า
แต้มไป
บ้าน เขาเก็บค่าเช่า
แดงน้อย แดงน้อย แต้มกินอึ่งไม่เป็น ไปเก็บตีขามันอะสองขาทิ้งมันนู่น <laughs> อันนี้กินแต่ไข่
ไปอยู่พุ่น
เราไปภาวนากับหลวงพ่อแล้วเราเลยอยู่เลยเราเลยหนีไปพุ่น
ใคร
ที่เรา
ไอ้จอยวัดน่ะ
ไปไหนกรุงเทพ
ที่บ้านหมอม่วนไปเก็บ
เดี๋ยวนี้นะนะ อ้าวเหรอ
อยู่บ้านอยู่ข้ามเบิ่มบ้าน
อืม
บ้าน
อันนี้ปลาหลดแห้ง
บ้าน
แต่เขาทอดมาแล้ว
พี่น้องเขาอยู่คนเดียวเขาอยู่พี่น้อง ตระกูลในล่างนะ
นี่หัวอึ่ง กินแต่ไข่มันหัวไม่เอา
พ่อแล้วตายแล้วเนาะ
อืม
พ่อ
ลูก10 คน
บ้า
พ่อแม่
แซ่บเนาะมงใหม่
บอกให้เขาปิ้งใส่บาตรอีเดอร์มืออื่นใครมีอึ่ง
มันละเข้ากันเนาะมงใหม่กับปิ้งอึ่ง
ฝนหากระตกพี่น้องเอ้ยเสียงใครเจ้าไป
ท่านเจ้าบอกอีเลียน
ก้านอึ่งผ่านหน้าบ้านยายร้อยหึ
แค่บอกมันได้มันเอามาเล่นอยู่มั้ง
อ๋อเหรอ อ้าว
น่ะพี่แดง ไม่ใช่ขวด
เพื่อนเขาจะเปิดแล้วทำไมเธอเพิ่งจะปิดล่ะ ทางนี้น่ะ16นะ
มึนอยู่เนี่ย
คอยว่าไม่ได้เจาะ
จาก
ภาคอีสานนะวันที่16พฤษภาเขาเปิดเทอมนะ ทำไมทางนู้นไม่เปิดเทอมพร้อมกับภาคอีสานเนาะ
เขาจนสิปิดอีกเดือนนึง
อยู่ระยองใช่ไหม ที่รัก ที่รักอยู่ระยองใช่ไหม ทำไมปิดเทอมนำหลังหนูวะ บ้านยายเขาจะเปิดอะไร วันนี้เรามีงานทำนะ เราจะไปเทปูนนะยังไม่เสร็จนะ เพราะเมื่อวานนี้ได้สอบเดียวอ่อนแอกแรก เกือบตีกันตาย
เทปูนที่ไหน
เทปูนหน้าบ้านภาวนา
ทำกับใคร
ทำกับตาพล พากันไปเข็นหินกับทรายอยู่ปุ๊ อ๋ออยู่สุราษฎร์เหรอโอ้แม่จำผิด โทษที แล้วยองใครก็ ที่เก๋ามะ ทำงานได้กลับจากวัดทำงานได้ไม่ได้นอนเวรเด้อ จะไปเทปูนหน้าบ้านภาวนาอีก ไปเข็นนั่นหินกับเข็นทรายเมื่อวานนี้สองเที่ยวอ่อนแอกแรก เดินจงกรมก็จงกรมแต่ว่าลอยปันเนี่ย <laughs> ตอนแรกมาเดินจะไม่อยากไหว เจ็บขา จะไปเอาดินเอาทรายอยู่บ้าน ตาอยู่โคกหนองนา ของตาเหลือ ดูไอ้แต้มแต้มไปหาแม่เจ้าหน่อยไปมาอุ่นค่อยไร
เจ้าเป็นแม่แล้ว คาถามาหาไป
อะไร
ถามมาหาไป
มันบอกมันจะไปเที่ยง พอมันไปเที่ยงเขาก็แล้วเลยเนาะ
แล้วมันจะเปิดโรงเรียนแล้ว
ต้องกินเลย เออข้าวอันนี้ผมไม่ได้กินปลาได้
ไม่กินแต่ขนม
แต้ม แต้มเนี้ย แต้ม
ฝนตกมา
แต้มมันบ่เลือก
สุราษฎร์หน้านี้ หน้าร้อนบอกหรือหน้าฝน พี่รัก
คนแหละ อ่ะ
ไข่อึ่งหมดละ อิ่มละ
นี่จะใครก่อน
นั้น
เขาใส่บาตรมาสองตัวเอง
มา ไม่เครียดเหมือนย่ามเหมือน
เอามาถ่ายให้พวกเราดูหมดเลย
น้ำท่วม
มันมีสองตัวเองอึ่งอ่ะ
ภูเก็ตมีสองฤดู มีแต่
วันนั้นมีคน
ร้อน ไม่หนาว
โอ้ยยายไม่ค่อยได้ไลฟ์หรอกเดี๋ยวนี้ยายขี้เกียจ พี่ไปดูคลิปสั้นยายเอา ยายลงคลิปสั้นเยอะ ยายไม่มีเวลา ตื่นเช้ามา นึ่งข้าว ตั้งหม้อข้าวไว้ วิ่งไปกรีดยาง กลับมาทำกับข้าวลงมาวัด ไม่มีเวลาฮอดสิทำคลิป เวียกหลายเวียกหลาย เปิดหน้ายางเป็นทางการนะเวียกหลาย อันนี้ไก่น้ำปลาได้ทำเอง ไปแล้ว ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย แค่นี้แหละ สวัสดีนะคะ เอาลงยังไง ลงยังไง เห็นไหมไม่ไลฟ์สักทีลงไม่เป็น <laughs> โอเค